สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาขับรถไปเที่ยวที่ MOCA museum ค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พิพิธภัณฑ์ MOCA museum แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลยซื้อบัตรกันก่อนค่ะ สำหรับค่าเข้าชมอยู่ที่ 250 บาท ในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ก็มีข้อปฏิบัติต่างๆด้วยนะคะ เช่นห้ามสัมผัสชิ้นงาน ห้ามวิ่ง ห้ามใช้แฟลช และห้ามนำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าห้องนิทรรศการ โดยนอกจากนี้ก็ยังมีข้อห้ามอื่นๆอีกด้วย ก็ศึกษาข้อมูลกันก่อนเข้าชมด้วยนะคะ บริเวณโถงหน้าห้องประชุมชั้น 2 จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับหน้ากากของประเทศต่างๆ รวมถึงหัวโขนที่เป็นงานประณีตศิลป์อันทรงคุณค่าของไทย โดยทั้งหมดคัดสรรจากฝีมือครูช่างที่ได้รับการยอมรับ นอกจากนี้ก็ยังมีคอลเลกชันหนังตะลุงที่สวยงามด้วย ส่วนด้านในจัดแสดงนิทรรศการศิลปะร่วมสมัย ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับค่านิยมทางสังคม ความเชื่อ ความศรัทธา บริเวณชั้น 3 มีเรือนไทยไม้สัก จัดแสดงงานจิตรกรรม 2 ยุคสมัยเล่าเรื่องราวของนางพิมพิราลัย ผ่านเรื่องขุนช้างขุนแผน โดยจิตรกรเหมเวชกรและสุขีสมเงิน ภายในห้องนิทรรศการชั้น 3 เน้นศิลปะเชิงความคิดฝันและจินตนาการภายใต้คติความเชื่อของคนไทย โดยศิลปินคนไทย บอกเล่าถึงการเวียนว่ายตายเกิด จัดแสดงริชาร์ด กีน จำลองห้องนิทรรศการจากพิพิธภัณฑ์ในแถบยุโรปที่มีหลังคากระจกโค้งรับแสงธรรมชาติ โดยภายในจัดแสดงจิตรกรรมจากศิลปินยุโรปมืออันดับต้นๆในยุคพระนางเจ้าวิกตอเรีย ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 วันนี้เราก็เต็มอิ่มไปกับผลงานศิลปะต่างๆมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย